สวัสดีครับ อยู่กับ Ahbout Channel ครับ มาพบกับผมอีกครั้งนะครับ Ahbout นะครับใน Vlog ซื้อกิน โอเค วันนี้ Product ที่เราจะมาซื้อกินก็คือตัวชีสเค้กหน้าไหม้นะ หรือว่าภาษาทางการเขาก็คือ Basque Cheesecake นะครับนะ หรือว่าที่เรารู้จัก กันดีในชีสเค้กหน้าไหม้นะ Product ใหม่ของ 7-Eleven นะ ก็น่าจะใหม่นะ เพราะว่าผมเพิ่งเห็นมา เห็นเขาลงโฆษณามาเมื่อไม่กี่วันมานี้ ก็เมื่อเช้าก็ไปเซเว่นแล้วก็ไปเจอพอดีนะ ก็เลยซื้อมาทำ vlog พอดีเลยนะครับผม โอเคนะ ก่อนอื่นก็เหมือนเดิมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้ด้วยนะครับพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยครับผม go มาสำหรับตัวชีสเค้กหน้าไหม้ตัวนี้ก็ซื้อมาในราคา 39 บาทนะครับนะ39 บาทนะอยู่ใน packaging ก็โอ้หรูหรานะครับ นี่มี ตัวพลาสติกแล้วก็เท แล้วก็มีนี่กระดาษรองอีกอันหนึ่ง นะครับผม โอเค น้ำหนัก 68 กรัม แล้วก็วันที่ผลิต 18 เดือน 1 นะ หมดอายุวันที่ 25 เดือน 1 นะ ปี 64 ก็เก็บได้ 7 วันนะครับสำหรับตัวนี้ นะครับผมนะของบริษัท ezysweet นะ โอเคนะเดี๋ยวเราลองมาแกะกันดูนะครับจะเป็นไง นะก็ เจอมาเมื่อเช้าดี จริงๆผมก็ หาตัวนี้มาหลายวันแล้วนะครับนะไม่เจอสักทีมาเมื่อเช้า เดินไปเจอพอดีก็เลยจัดมาลองชิมซะเลยนะครับ โอเค นี่ด้านใน อันนี้ ด้านในนี่เป็นงี้ ดูน่ากินนะชิ้นก็ ใหญ่อยู่พอสมควรนะครับนะ39 บาทอะนะไม่ต้องคิดอะไรมาก นะอยากกินก็ซื้อเลยโอเคแต่หน้าก็ไม่ถือว่าไหม้มากนะครับ ถ้าเทียบกับ ชีสเค้กหน้าไหม้ทั่วไป อันนี้ก็เหมือนแบบเกรียมๆไม่เฉย นะครับ แกะชิมดูซิ รสชาติก็โอเคอยู่นะครับนะก็ ถือว่าเป็น ชีสเค้กแน่นๆเลยนะครับจุกๆเลยแบบไม่ได้ ตัวเนื้อไม่ได้มีความเบานะก็จะเป็นแบบแน่นๆเลยนะแน่นกว่าตัว ชีสเค้กปกติ นะครับตัวนั้นผมก็จำราคาไม่ได้ว่าเท่าไหร่ที่เป็นตัวสามเหลี่ยมที่เป็นหน้าปกติ นะก็ถือว่าโอเคเลยนะ นะผมว่าโอเคเลยนะบวกกับ ราคาด้วยอ๋อแต่จะติดหวานหน่อยนะติดหวาน แต่ถ้าใครชอบชีสเค้กแล้วก็ออกไปทางหวานๆก็ โอเคใช้ได้เลยนะแล้วก็ดูแล้วก็หนาอยู่นี่เมื่อกี้ผมตัก คำใหญ่ๆก็ไป2คำนะราคา39 บาทกับปริมาณเท่านี้แล้วก็รสชาติก็ถือว่าคุ้มค่านะครับ สำหรับชีสเค้กหน้าไหม้ของเซเว่นก็ได้รสชาติชีสก็โอเคอยู่นะครับนะมีชีสขึ้นมาเข้มๆอยู่นะไม่จางนะครับก็ได้รสชาติชีสแล้วก็ ออกไปทางหวานๆนิดๆก็ถือว่าโอเคนะเข้มข้นจุใจ สำหรับ สายชีสเค้กไปลองกันได้นะครับผมโอเค ก็สำหรับ vlog ซื้อกินนะชีสเค้กหน้าไหม้ก็จบการรีวิวเท่านี้นะครับถ้าชอบใจก็ฝาก กดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับ vlog นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย